สวัสดีครับทุกคน วันนี้น้าเต๋าพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวกับพื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดชลบุรีใกล้ๆกรุงเทพเรานี่แหละครับผมห่างจากกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลครับห่างจากตัวจังหวัดระยองก็ประมาณแปดสิบกิโลนะครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวอีกหนึ่งที่นะครับเป็นที่ค่อนข้างแบบสวยงามเลยนะครับจะพาไปดูไปจะไปตรงไหน ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นหาดกินรีนะครับผมทางเข้าจะเป็น อ่าเข้าทางสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะครับเข้าทางนี้เลย เข้าทางสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะครับจะมีพี่ๆทหารคอยให้บริการเราอยู่สอบถามด้านหน้าได้เลยนะครับตรงเข้ามาเรื่อยๆครับตรงเข้ามาเรื่อยๆ ประมาณสักสี่กิโลถึงห้าประมาณสักสี่กิโลนะครับผม อ่าตรงเข้ามาเรื่อยๆนี่ครับก็จะเจอหาดครับผมหาดกินรีส่วนตัวหาดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ เอาที่แรกก่อนเลยนะครับ ผมอยากให้หลายๆคนมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเยอะๆนะครับอยากให้สนับสนุนการท่องเที่ยวของบ้านเรานะบ้านเรามันก็ สวยไม่แพ้จากบ้านอื่นแน่นอนครับผมเมืองอื่นแน่นอน ประเทศไทยเรานี่สวยๆทั้งนั้นครับนี่นะครับหาดกินรีนี่ ถ้ามองจากมุมนี้ผมว่าน้ำค่อนข้างที่จะใสเลยนะนะน้ำที่จะใสสวย มีที่นั่งบรรยากาศดีนะเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวไปดูมุมอื่นหน่อย อืมอืมเอาเป็นจุดไหนดี เอาเป็นจุดนี้แล้วกันนะครับ อืมถ้ามองจากมุมนี้น้ำทะเลสวยเลยนะเนี่ยใสนะครับเนี่ย หาดกินรีนะครับหาดกินรี นะครับมาสนับสนุนการท่องเที่ยวบ้านเราครับสนับสนับสนุนท่องเที่ยวบ้านเราให้มันเยอะๆครับผม น่าจะเป็นที่เช่าจักรยานด้วย อ๋อ นี่นะครับ ผมว่าก็โอเคเลยนะเนี่ย มีอีกสักมุมไหม เราไปดูกัน มา อ๋อตรงนี้จะเป็นโซนแคมป์ครับผมตรงนี้เป็นโซนแคมป์น่าจะแคมป์ได้หรือเปล่าอันนี้ต้องสอบถาม พี่ๆทหารเลยต้องสอบถามพื้นที่อ๋อนี่มีน่าจะมีจุดบริการให้ด้วยนะครับ นี่ทุนน่าจะถูกใจสายแคมป์เลยนี่ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับหาดกินรีนะหาดกินรี ยังไงครับเราสนับสนุนการท่องเที่ยวบ้านเราให้มันเยอะๆนะครับมาสนับสนุนการท่องเที่ยวบ้านเราให้เศรษฐกิจบ้านเรามันฟื้นตัวได้นะครับ ครับผมถ้ายังไงวันนี้น้าเต๋าพาเที่ยวไปแล้วนะครับ สวัสดีครับฝากกดหัวใจฝากกดติดตามให้ด้วยนะ